สวัสดีครับ วันนี้ เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ผมก็มาสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็ วันนี้นำพระในคอล่าสุดที่ห้อยปัจจุบันนะครับ มาให้รับชมนะครับ อองค์นี้เป็นองค์ที่ตอนนี้ก็ เปิดแบ่งปันในกลุ่มอยู่นะครับ ก็ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าผมได้มาอีกองค์นะครับ อีกองค์เนี่ยผมอาจจะขึ้นรูปให้ เพื่อนๆ เอฟ ซี ได้เห็นใน ในโปรไฟล์แล้วก็ใน YouTube แล้วนะครับ ก็องค์นี้นะครับก็เป็นองค์แรกนะครับที่ผมได้มาเป็นเนื้อพิเศษนะครับ ถ้าสังเกตเนื้อพิเศษจะมีจุดจุดจุดเป็นคราบนะครับ ตรงนี้นะครับ เป็น เศียรนาคปกนะครับพระผงเศียรนาคปกองค์พ่อจตุคามรามเทพ อันนี้เป็นพังพการนะครับ นี่ นะครับ ก็สวยงามนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่ท่านสรรเพชญสร้างนะฮะก็ นิยมค่อนข้างดีเลยนะครับ จับต้องได้นะครับ เพราะว่าถ้ารุ่นสามรุ่นรุ่นแรกรุ่นสามรุ่นสองอะไรงี้แพงหมดแล้วนะครับ ที่ท่านสร้างนะครับ เรามาชมครับ ข้างหลังจะเป็นนี่ฮะ ตามฉบับของท่านสรรเพชญเลยนะครับ ก็เป็น ยันหลวงพ่อแล้วก็มีพระราหูล้อมนะครับ แล้วก็มีราศีนะฮะตามอันนี้ถูกต้องตามต้นฉบับเลยนะครับ ก็เป็นพระดีที่มีประสบการณ์ค่อนข้างดีนะครับ ผมก็มาจับเงินนะครับหนาๆบึกๆอย่างนี้แล้วก็เลี่ยมเลนนะครับเลี่ยมเลนและความชอบส่วนตัวนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับ ผมอาจจะ เลี่ยมปกติแล้วมันรู้สึกเบื่อๆก็เลยมาลองเลี่ยมเลนห้อยบ้างก็สวยไปอีกแบบนะครับหนาๆบึกๆอย่างนี้นะครับ ใช้แทนตลับนะครับ เนี่ยเลี่ยมเงินนะครับ หน้าเรียบหลังเรียบนะครับ นี่ นะครับ ก็เคยเอามาให้รับชมในช่องแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เปิดแบ่งปันอยู่นะครับ ถ้าพี่ท่านไหนสนใจก็ลองสอบถามดูได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ ไม่แพงนะครับ ก็เปิดอยู่หลักพันนะครับ เพราะว่าจับเงินมาเนาะแล้วก็เป็นเนื้อพิเศษด้วยล่าสุดนะครับ ผมก็ไปเช่าหามานะครับ ค่อนข้างแพงนะฮะถ้าเป็นรูปล่าสุดที่ผม โพสต์ลงในช่องนะครับ อันนั้นเป็นเป็น เนื้อพิเศษที่มีคราบเหลืองเต็มองค์เลยนะครับ อันนั้นจะอันนั้นมีราคาแพงกว่าองค์นี้นะครับ องค์นี้ผมก็ อ่าในเมื่อผมมีอีกองค์แล้วเดี๋ยว อีกองค์หนึ่งเป็นเป็นองค์ที่ผมสั่งทำตลับอยู่นะครับ ถ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาจะเอามาให้พี่ๆรับชมนะครับ อันนี้ก็ มาเอาองค์เดิมมาให้พี่รับชมก่อนนะครับ นี่ หนาบึกเลยนะครับเลี่ยมกันน้ำเลี่ยมเลนอย่างดีนะครับ ส่วนข้างบนนะครับเป็น เป็นผิว เป็นผิวพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะครับที่พุทธิสงฆ์บุรีรัมย์นะครับ เป็นผิวองค์พ่อนะครับเป็นผิว ที่ติดอยู่พระพุทธรูปพระเจ้าใหญ่เลยนะครับ อันนี้ก็ได้มากับพี่ชายพี่ชายแบ่งมานะครับ นี่ข้างหลังก็ ติด ทองนะครับนี่เป็นผิวเก่านะครับ ก็ไม่มีราคานะครับตรงนี้ไม่มีราคานะครับเพราะว่าพี่ชายให้มานะครับก็ห้อย เกิดประสบการณ์นะครับล่าสุดนี่ผมเพิ่งรถล้มมานะครับรถล้ม ไปซื้อกับข้าวหน้าบ้านนะครับแล้วก็รถล้มนะครับ ก็ทำให้ผิวถลอกนะครับแต่แปลกตรงที่ว่า เอ่อผมห้อยเอ่อองค์นี้ไปนะครับสามห่วงนี้ไปนะครับแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะครับหน้าอกอะไรไม่หักไม่อะไรนะครับก็ถือว่าปลอดภัยดีนะครับก็มีถลอกปอกเปลือกนิดหน่อยแต่รถนี่พังยับเยินเลยนะครับแล้วก็หมวกกันน็อกเนี่ยแตกเป็นซี่เป็นอะไรเลยนะครับก็หักหลบรถเก๋งนะครับ นี่เลยนะครับประสบการณ์เลยนะครับผิวพระเจ้าใหญ่ผมก็เลยเอามาติดคอนะครับท่านจะมีหลายรุ่นนะครับแต่ อันนี้ก็คือไม่ได้เปิดไม่ได้ซื้อขายกันนะครับก็มาไว้ติดคอเป็นรุ่นที่มีประสบการณ์ค่อนข้างดีนะครับ เป็นผิวเก่าพระเจ้าใหญ่วัดหงส์ นะครับเป็นผิวเก่านะครับไม่ใช่ เป็นขี้ผึ้งนะครับแต่ผมมีขี้ผึ้งอยู่เดี๋ยวผมจะเอามาติดข้างหลังแล้วก็เอาไปเลี่ยมใหม่ นี่เลย จับเงิน ก็ห้อยง่ายๆสบายๆในวันหยุดครับก็เป็นเชือกถักห้อยสบายๆในวันหยุด เชือกถักนะครับทำหัวสแตนเลสนะครับห้อยทนๆนะครับ นะครับห้อยทองทุกวันนี้ก็คนก็ไม่ค่อยได้ห้อยทองกันแล้วนะครับเพราะว่า ทองห้อยไปก็อันตรายนะครับ อันตราย เสี่ยงนะครับเพราะว่าทองมีราคาแพงนะครับก็ห้อยแบบสบายๆนะครับไปพึ่งพุทธคุณนะครับผมก็ชอบเครื่องเงินนะครับก็เลย ส่วนใหญ่ผมจะห้อยเงินนะครับ นี่ นะครับ อ่านี่ นะครับถ้าพี่ท่านไหนมีห้อยเหมือนผมบ้างนะครับก็แชร์แชร์โพสต์คอมเมนต์กันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับก็ช่องผมเป็นช่องที่ สาธารณะนะครับก็ ถ้าพี่ท่านไหน สนใจไปดูคลิปวิดีโอแล้วสนใจองค์ไหนเนี่ยก็แอดไปที่ ไลน์ จี เอ ที มีแอดนำหน้านะครับ แอท จี เอ ที สามแปดศูนย์แปด เค นะครับทักหาผมได้นะครับ ก็ไม่ได้รับเช่านะครับแต่ให้ให้บูชาได้นะครับแบ่งกันได้นะครับเป็นนักสะสมพระเครื่องนะครับ นี่ฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับก็ไปหาดูกันได้นะครับราชาดันราชาดำนะครับพระปิด ไม่ใช่พระปิดตานะเป็นพระ พระผงนาคปกห้าเศียรองค์พ่อจตุคามวันนี้ประสบการณ์ดีมากนะครับ นะครับห้อยเดี่ยวๆก็ดีนะครับห้อยคู่ก็ดีนะครับ แต่ว่าต้องเป็นรุ่นที่ รุ่นรุ่นรุ่นผมจะเป็นรุ่น ผมจะชอบรุ่นที่ท่านสรรเพชญสร้างนะครับก็คือรุ่นรุ่นนี้นะครับจับต้องได้นะครับ ก็แนะนำนะครับผมขอบคุณครับ